Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้เรามีอีเวนต์นะครับผมเป็นขบวนนะครับผมขบวนรถที่ถูกโจมตีนะครับผมนะ โดยในขบวนนี้ค่อนข้างที่จะได้ของดีนะครับผมจะได้ของดีอยู่ เล็กน้อยนะครับผมของดีไม่ได้ดีมากมากมายแต่คือมันจะมีนิ้วที่ถูกตัดนะครับผมที่จะสามารถหาได้จากอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับที่เอาไปใช้เปิด ห้องหนึ่งมันจะต้องใช้นิ้วเปิดไงนิ้วสแกนเปิดในบังเกอร์ A นะครับผมมันจะได้หาได้จากขบวนนี้ไม่รู้ว่าไปรอบนี้จะเจอหรือเปล่ามันก็มีทั้งสิทธิ์ที่เราจะเจอและไม่เจอเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมโดยของที่ผมเตรียมไปก็จะไม่ต้องเตรียมอะไรไปมากนะครับผมก็จะใช้ของประมาณนี้แต่ชุดที่เอาไปสำรองก็คือมันใกล้พังผมกลัวถ้าเราจะสามารถเจอได้ทั้งคนแล้วก็ซอมบี้ถ้าผมเจอคนผมกลัวว่าจะโดนมัน ตีชุดพังก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปประมาณนี้นะครับผมชุดหนึ่งชุดแล้วก็ปืนกล โง่ๆ M16 โง่ๆที่ใกล้พังแล้วก็มีดนะครับผมแล้วก็ตะบองไปเรื่อยแล้วอาหารเอาไปแค่นี้พอนะครับเพราะเรามีสมานแผลด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวกดฮิวได้ฮิวกินไปเลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ปันปัน โอเคนะครับผมเราก็มาถึงกันแล้วนะครับในขบวนรถที่ถูกทำลายดูเราจะมาเจอคนหรือว่าจะเจอซอมบี้ ไม่เดินนะครับถ้าเราเจอคนมันจะเดินไปเดินมาแต่ถ้าอยู่นิ่งๆแบบนี้เป็นซอมบี้ โอเค ดูที่ map นะครับพยายามดู map นะเดี๋ยวเราจะ stealth ครับผมไม่ได้ยากมากมายนะครับสำหรับขบวนรถนะครับผม เราเจอ Toxic Spitter นะครับหรือไอตัวพ่นพิษหลบพิษดีๆนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมวิ่งฉีกทะแยงฉีกออกมา ไกลพังไม่เป็นไร เดี๋ยวจะบองไปเรื่อยกระบองไปเรื่อยตะบองหรือกระบองเรียกได้หมด ตีไปเลย โอเค ตัวใหญ่เจอเรา อ้าวไม่ทัน ตัวเล็กนะครับตัวเล็กเดี๋ยวเก็บตัวเล็กก่อน โอเคตัวใหญ่ พังเดี๋ยวใช้มีด โอเคนะครับที่เมื่อกี้ฉากตัดไปนะครับผมโทรศัพท์ค้างเล็กน้อยฉากก็เลยไอตัวอัดมันก็เลยไม่อัดก็เลยตัดฉากไปนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาต่อกัน ตัวนี้เราจะ stealth นะครับผม โอเค ปึ๊บ เหมือนไอ้ ฮิวเรามันยังไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้แล้วแหละ ก็ได้แล้ว เจอ toxic มาอีกแล้ว หลบพิษดีๆนะครับสำหรับ toxic หลบพิษดีๆ อ้าวโห เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ โอ้จะตายเอา <laughs> จะตายเอา บอกเขาหลบพิษดีๆ ตัวเองไม่หลบ จบแล้ว จบแล้ว เดี๋ยวเปิดกล่องก่อนเลย เปิดกล่องรอฮิวนะครับผม เปิดกล่องรอฮิว นะไหนดูขบวนรถที่มันพัง ได้แฟลชไดรฟ์ก็จะเป็นของธรรมดานะครับผม แต่เรามานี่เราประเด็นคือเป้าหมายเราคือจะมาเอานิ้วนะครับผม เอานิ้ว ที่ขาดไปเปิดบังเกอร์ A ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มันจะอยู่ที่ศพนะครับผม มันจะมีอยู่ที่ศพ ได้พลาสติกด้วย อีเวนต์นี้นานๆจะมาทีนะ ผมไม่รู้ว่ากี่วันมาที น่าจะ3วันมาทีหรือเปล่า หรือ4วันหรือ5วัน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอีเวนต์นี้ไม่ได้มาบ่อยนะครับ ผ้าพันแผล ก็ส่วนมากจะเป็นของธรรมดานะครับ ที่ drop ของธรรมดาทั่วไป นี่เห็นไหมครับ จะมีศพอยู่ตรงนั้นศพนึง ไอ้ตัวใหญ่ มันเห็นเราหรือเปล่า ไม่เห็นเฉย เอาเรื่อง ขอฟรีๆทีนึง โอเค เราได้ฟรีๆทีนึงนะครับผม มันไล่แล้วล่ะ น่าจะตีแรงนะครับ safe หน่อยนะครับผม ปืนยิงเลย โอเค ไม่รู้ว่าตีแรงเหมือนในบังเกอร์หรือเปล่า แต่ผม safe ไว้ก่อน เพราะเลือดมันเยอะ เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ กล่องนี้เปิดไปแล้วนี่ นี่นะครับผม เราได้นิ้วแล้ว จะเป็นศพอยู่นี่นะครับผม นี่เป็นศพอยู่นี่ จะได้นิ้วอันนี้คือจะเอาไปเปิดในห้องที่ล็อกในบังเกอร์ A ได้ เดี๋ยวก็ชุดทหารไม่เอานะครับผม มันชุดทหารพังๆแล้วก็คูปองไม่เอา <laughs> มาเพื่อต้องการนิ้ว มาเอาแต่นิ้วอย่างเดียวเลย โอเค แล้วก็ได้น้ำ เอาไปเก็บไปให้ เดี๋ยวเก็บให้ แต่เชือกไม่เอาหรอก นี่นะครับ ของที่จะได้ก็จะเป็นประมาณนี้ เป้าหมายที่มานะครับผม เป้าหมายที่มาก็คือจะมาเก็บนิ้วอย่างเดียวเลยนะครับผม มาเอานิ้วอย่างเดียว เอาไปเปิดในบังเกอร์ A นะครับเพราะห้องนั้นค่อนข้างที่จะได้ของดีนะครับผมได้ชุดทหารที่ไม่พังแล้วก็ได้ โอเคอันนี้จะเป็นของดีอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับ ขบวนรถที่ถูกทำลายนะครับสำหรับขบวนรถที่ถูกทำลายก็จะเป็นประมาณนี้มันจะเจอได้2แบบก็เจอทั้งคนทั้งซอมบี้เจอคนนะครับแนะนำให้เอาอาวุธหนักมาอาวุธหนักเนี่ยอย่างกระบองไม้เลื่อยหรือว่าค้อนก็ได้มาย่องนะครับผมมาย่องฟาดเข้าข้างหลังมันนะครับผมนะมันจะไม่วิ่งมารุมเราหรอกพวกคนน่ะ เต้น safe ๆหน่อยนะครับผมได้เหมือนกันโอเคสำหรับนี่เราจะได้นี่เรามาเป้าหมายเพื่อจะมาเอานิ้วนะครับนะตัดนิ้วที่ถูกตัดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ก็สำหรับขบวนรถที่ถูกทำลายก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับ EP นี้เป็น EP สั้นๆแค่นี้เองนะครับผมก็ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณนะครับผมที่ดูจนจบและขอขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Bounds.